เหมือนมีเหตุจะได้ออกกำลังกายนะครับ <laughs> อยากรู้ใครเป็นคนลากมาวะ <laughs> โอ้ impostor impostor ซัสซี่บักนะ <laughs> Spawn camp <laughs> Spawn camp ชัดๆเลย What? อ่ะ อ่ะ <laughs> ตาย สัตว์สีบักกะ เดี๋ยวลากมันให้ดูนะครับ ถ้าผมตายนะครับ ผมจะปิดคลิป มาลูก มาลูก impostor สัตว์ อัพ โอเค ไม่มีทางที่กูจะปิดคลิปได้ง่ายหรอก impostor โง่ เพราะว่ากูไม่สามารถควบคุมได้ ดูดูดู เฮ้ย จะปีนไปไหนเนี่ย แล้วก็ลงพื้น อ้าว ชิป หอหีบ อะ ระบบไม่สอบลงหนอ เพราะว่าอย่างนี้แหละ เอา เอา อ่ะ ปิดคลิป